สวัสดีครับพบกับผมว่านเด็กชายนะคะปรีรักหนุ่มน้อยมานิ่งแต่จริงใจขอรายงานตัวครับ
และผมข้าวปั้นเด็กชายณัฐวรนาวินหนุ่มหน้ามนต์คนทะเลมาแล้วครับ
เขาปั้นเคยเห็นสุนัขเล่นกีฬาอะไรบ้างเหรอครับ
เคยเห็นมันเล่นลูกบอลจานล่อนแล้วก็ว่ายน้ำนี่คือว่ายน้ำอยู่นะเห็นไหม
เหมือนลูกหมาตกน้ำเลยครับปั้น
แล้วว่าเคยเห็นหมาเล่นสเก็ตบอร์ดเปล่า
เคยเห็นในทีวีนะครับ
อ๋องั้นก็ดีเลยครับเพราะข่าวที่เราจะนำมาฝากวันนี้เกี่ยวกับสุนัขที่ชื่อออตโต้พันธุ์บูลด็อกที่สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้นานมากเลยล่ะครับ
โอ้โหเจ๋งมากๆเลยครับผมชักจะอยากเห็นแล้วครับ
งั้นเราไปชมภาพกันเลยครับ
งั้น ไปกันเลยครับ
Guinness World Record บันทึกทุกสถิติที่เป็นที่สุดของโลกและเจ้าบูลด็อกนักสเก็ตบอร์ดตัวนี้ก็สามารถทำลายสถิติโลกได้เหมือนกันครับโดยเจ้าออโต้สุนัขพันธุ์สายบูลด็อกอายุ 5 ปีตัวนี้เพิ่งได้รับการบันทึกสถิติลง Guinness Book ว่าเป็นสุนัขที่ขี่สเก็ตบอร์ดลอดอุโมงค์มนุษย์ได้ยาวที่สุดในโลก โดยใช้คนยืนกางขาต่อเรียงกันไปอุโมงค์มากถึง 30 คนเลยล่ะครับ
เจ้าของออโต้กล่าวครับว่าความสามารถในการขี่สเก็ตบอร์ดของมันถูกพบด้วยความบังเอิญจากการเล่นเกมครั้งหนึ่งจู่ๆเจ้าออโต้ก็สามารถขี่สเก็ตบอร์ดแล่นไปได้อย่างไวแถมยังหลบหนีการถูกตีได้ด้วยและเมื่อเขาลองกางขาออกมันก็สามารถลอดเข้าใต้ขาผ่านไปได้อย่างสบายๆและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของมันครับ โอ้เก่งฉลาดแสนรู้และยังได้ Guinness World Record ด้วยอย่างนี้ผมขอตบมือให้ดังๆเลยล่ะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าเล่นสเก็ตบอร์ดบ้างเราว่าเราจะลอดใต้รถแหละ
โอ้โหข้าวปั้นผมคิดว่าข้าวปั้นไปฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนดีไหมครับ
ในนี้ใครเล่นสเก็ตบอร์ดเป็นช่วยสอนผมหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรข้าวปั้นยังไงเพื่อนๆถ้าใครขี่สเก็ตบอร์ดเป็นก็มาสอนข้าวปั้นบ้างนะครับ
ว่าเสียดายวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการห้องข่าวเยาวชน
สำหรับวันนี้ สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
บายไป เฮ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ หรือว่ามันคืออะไรอะ